สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็มางานขาวดำพี่น้องเอ้ยเนาะ มางานขาวดำเอื้อยตาพี่น้องเนาะ ลูกป้าอ่อนซีเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิเอาเขาหีบเขา ลงพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเสียมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณ อ่าหกโมงเช้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ มาเฝ้าเพิ่นจนดึกเพื่อสิได้เมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้าทุ่มเมื่อคืนนี่เฮาเมื่อกันเลยพี่น้องเอ้ย
คนบักใหญ่หนึ่งมาก จะเป็น
อืม ประมาณสี่สิบกว่าพี่น้องเอ้ยอายุเพิ่นก็เนาะ มาพี่น้องเอ้ย เด้อ
เออตีมาพี่
เออได้เดียวได้
เออเครื่องตัวเชียร์ให้เล่าหรือเครื่องเขาว่านะฮะ
เออใส่ทุกอย่างใส่ทุกอย่างง่ายนะ
เพิ่นเป็นโรคมะเร็งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ได้อายุบ่ทันหลายพี่น้องเอ้ยอายุ สี่สิบกว่าปีนี่แหละพี่น้องเนาะเด็กผัวเพิ่นก็ได้
เอาที่ ไปตักเอากาบกล้วย
สี่สิบกว่าปี พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าที่ไม่ได้ตู้ไปตักเอามาลงสามอันได้ไหมเด้อ
ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเกิดแก่เจ็บตายพี่น้องเอ้ย เป็น เรื่อง ที่ทุกคนต้อง พบพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทุกครอบครัว แต่ว่าผู้ใดสิไปก่อนไปหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ หอนมือหอนงามไปลาว อืมเพิ่นสิเผาน้ำอันนี้ เขาแม่ก็มาตกแต่ง ปล่อยเพิ่นในงานพี่น้องเนาะ
ได้ได้ ได้ได้
น้ำอบน้ำหอม คนก็บ่ทันมาหลายไปได้พี่น้องเนาะ ยามเวียก
เออ ได้ มันจะตักนอกเลย งามหนาแขน
เอาแล้วเดี๋ยวเขาคน
ตกแต่งเครื่องให้เราพี่น้องเนาะ นาสี มืออื่นพี่น้องเนาะมือทรงสการเพิ่น วันคาน
เด้อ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 ไก่หนา
ไปด้วยแม่ กำลังมากินมาทานพี่น้องเท่านี้
เดี๋ยวขาแล้วนะ
เออก็ใช่เล่าเลย
นี่นี่ เอาไปตั้งไว้เขาเล่าหาคุยเขาเล่า ตั้งมาแล้วเขาเล่า
พี่น้องเนาะ ยามเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะคนก็สิบ่หลายปานใด เป็นก็ได้ คนก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบางคนก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยยามนี้
ใช่นะว่าให้มันโลดนั่นนี่ ก็ชกแค่นี้เลยลูก เดี๋ยวเขาชกแค่นี้เลย
อืม กำลังใส่ยาให้พี่น้อยเนาะ นี่เอื้อยบอกใครพี่น้องเนาะก็มากินทานน้ำ เนาะให้เทิงเด้อ ยาบ่เข้าพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงเนาะ เพิ่นสิเปลี่ยนสายใหม่ไหม อืมพี่น้องเอ้ย หอดมือหอดยามเนาะไปก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปรักษาตัวฮอดประเทศไทยอยู่ได้พี่น้องเนาะ อุบลเพิ่นก็ไปอยู่เวียงเพิ่นก็ไป แต่ก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ หอดมือหอดยามอายุเพิ่นถือมาส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยาบ่ไหลครับ
เจ้าโพดกะมา บ่บ่ได้ปลดวาล์วมัน ต้องวาล์วมันมีบ่เปิดวาล์วมันมันบ่ออก ตั้งสำนักกระตุกใหญ่เฮานั่นแหละ ดึงหัวตัวน้อยๆออก เออมันก็บ่ลงแล้วมันลม
กำลังจัดอยู่พี่น้องเนาะ อืม เป็นญาติพี่น้องทางเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ย่วงตัวนั้น
พี่น้องทางเฒ่าแม่
ต่ำเนาะ ใช่ยาวว่าย่วงขาวมันเรา
มาเบิ่งมาแย่งช่วยกันพี่น้องเอ้ย ได้แล้วเนาะ ไผก็บ่อยากให้เป็นพี่น้องเอ้ยไผก็บ่อยากให้เกิดแต่ก็หนีบ่พ้นพี่น้องเนาะ
มือแล้วว่าเดี๋ยวเมื่อรุ่นหนึ่ง
นับแต่เครื่องมันก็ยังบ่ได้ให้ข้างโค้ง คนเมื่อจนหมด
เมื่อยงัว ยังยังตัวเขาปุ่นนี่สิเจ้า อะไรบอก มีแล้วเดี๋ยวในดอกเขาหาก็คอยเก็บ ตัวทุกข์ก็มีตัวทุกข์ก็มี
มามาเป็นพี่น้องกัน พากันจะมาแล้ว
ทางแผนกแม่ครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยกันครัวหมกพริกหมกพายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็มีพี่น้องเนาะซอยกัน
ไหนไปดูบ่
ปั่นหมักพริก ครัวหมักพริกครัวข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดกินที่แม่นทางพุ่นพี่น้องทางหลังพุ่นละ <laughs> ขาหมูพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ สู่แขกคนที่มาซอยงานพี่น้องเอ้ย
ทางสวยเพิ่นเนาะ
หาซื้ออีกอ่ะ
โดยโดย
พี่น้องเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาช่วยกัน เฮ็ดขนอกบอกมักเบงเฮ็ดอันนั้นอันนี้พี่น้องเนาะ อืม ทางนั้นเพิ่นก็สิเก็บประกันภัยพี่น้องเนาะ เงิน ประกันภัยประกันชีวิตหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกี่ยวลามลงลามลงนะหมอ
เงินช่วยเหลือประกัน ชีวิตบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าประมาณ แปดเก้าล้านนี่แหละบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะได้ โอเคพี่น้องเนาะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ